สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพามาชมสวนข้าวโพด <laughs> มาเฮ็ดหุ่นซอยกัน หญ้ากำลังขึ้นหลาย มาเอาหญ้าซอยกันเด้อค่ะ อันนี้รุ่นแรก มันใส่ปุ๋ยแล้ว อันนี้ของญาติพี่น้องเฮาเอง <laughs> เฮาเลยมาชมสวนเพิ่นเล่น แต่ตรงนู้นนั้นน่าสิบ่งามปานใดค่ะ เพราะว่ามันดินคนละนั่น สิบ่ค่อยงาม หรืออาจจะบ่โดนปุ๋ย กว่าสิได้เก็บก็สิอีกประมาณหนึ่งเดือนดอกเนาะค่ะ ฮ้อนแดด <laughs> อันนี้ตอนจักโมงนี่ ตอนนี้นะ ประมาณ 10 โมงกว่าๆ 10 โมงเช้า เดี๋ยวพอเวลามันถอดยอดถอดหยัง ให้มันเต็งไอ้ที่เป็นฝัก เดี๋ยวสิอัปเดตอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราจะมาบ่อย <laughs> เฮาหาคลิปลงเนาะค่ะทุกคน ฮ้อนเด้ค่ะ มึง ท้องฟ้าก็ไม่เป็นใจเลยวันนี้ อุตส่าห์ออกมาหาคลิปว่าซั่น มาอันสวนข้าวโพดจักหน่อยว่าซั่น แดดจ้าเลยค่ะ <laughs> ก็สิเก็บกัน อันนี้เริ่มปลูกประมาณ ได้ประมาณเดือนหนึ่งบ่ โอ้ บ่ทันได้ถึงเนาะ ถึงแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวบัดทีนี้ อีกโดนอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าแล้วเนาะ มันเพิ่งเริ่มอันนี้เอง เริ่มใส่ปุ๋ย หาย่างเล่นน่ะ เม็ดปุ๋ยยังไม่ละลายเลยดิ <laughs> เม็ดปุ๋ยยังนั่นอยู่ค่ะ ยังไม่ทันละลายเลย เพิ่งเริ่มใส่ปุ๋ย <laughs> เฮ็ดสองตายายนะ ขยันหลายๆ เลย อันนี้แปลงแรกนะคะ แปลงแรกก็อีกโดนอยู่ดอกค่ะ ส่วนสิได้เก็บเกี่ยวเนาะค่ะ ส่วนสิได้ผลผลิตประมาณหนึ่งอยู่ เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เด้อ เพราะว่าเราจะมาอยู่นี่ เล่นอยู่นี่เรื่อยๆ ค่ะ มาเล่นอยู่เรื่อยๆ ก็ร่มรื่นดีเด้ แต่ข้างๆ เป็นป่ายูคา อาจสิกล้องสิบ่ชัดคือใดบุค่ะ เพราะว่าถ่ายตอนแดด แดดร้อนมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาทักทาย แวะเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ